สวัสดีครับ อาจารย์สมานทรัพย์เจริญครับ สวัสดีครับ
อ่าหวัดดีหวัดดี มาจากทางไหนเนาะเสียงนี่
ก็ได้ยินข่าวว่าครับ ฮะ ใส่ก่อนครับ
เสียงมาจากทางไหนเนาะเสียงนี่
โอ้เสียงมาจากอุดรธานีครับ มาจากอุดรธานีเสียงตามกระแสตัวเลขดังมากตัวเนาะอาจารย์
อ๋อ อ๋อ อืมเสียงเขาลือเล่าอ้างอันใดหนอแต่ยิ่งข่าวอยู่ว่าแต่เสียงก็เสียงมาจากอุดรน่ะ
ครับผม
อืม
สมซาสมเรืออีหลีเนาะสมเพราะอยู่ใกล้กองสลากอีหลีนะแม่ฮะเข้าเจ้าซามาว่าให้เลขนี่ปีหนึ่งพลาดสองเทียตอนนี้เขาเจ้าว่า เป็นเลขหยังเป็นเลขวิ่งบ่อาจารย์เฮ้ยจังไหนครับ อาจารย์ครับ
สูตรเลขวิ่ง สูตรเลขวิ่งแล้วก็สูตรสามตัวบน
อ๋อสูตรเลขวิ่งแล้วก็เป็นสูตรสามตัวบน งวดนี้ได้ไปครับ อาจารย์สิขอความอนุเคราะห์จักหน่อยครับ
งวดนี้ได้แล้ว วิ่งวิ่งหกวิ่งแปดครึ่งครึ่ง
เดี๋ยวเด้ออาจารย์เด้อเดี๋ยวหากระดาษเขียนสักก่อนเด้ออาจารย์เด้อ
วิ่งหกวิ่งแปด
ได้ยินแต่กระเจ้าซาสนอกก็เลยว่าโอ้ยพยายามตามหาตัวเลขตัวเบอร์พยายามตามหาเบอร์โทรศัพท์จนได้เบอร์โทรศัพท์มาจังมาโทรมารบกวนให้รบกวนได้เด้ออาจารย์ครับ
โอเค โอเค
บ่สอง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวหากระดาษก่อนอาจารย์บ่ทันได้เตรียมการอิหยังเลยเดี๋ยวนี้นะเขียนเลย อาจารย์สมาน
ทรัพย์เจริญ
อาจารย์สมานทรัพย์เจริญ
ผู้มีชื่อเสียงระบือไกลเอาซะไกลฮอดเมืองนอกบ่ได้ยังเนี่ยไกลฮอดเดนมาร์กเลยไหม
ปะโทไปฮอดเดนมาร์กป๊าด
ต่างประเทศเนาะ เออ
เขาว่าอาจารย์ดูดวงอีหลีบ่อาจารย์ ดูดวงฮอดตั้งประทงประเทศแม่นอีหลีบ่อาจารย์ครับ
ดูดวง อืม ดูดวงต่างประเทศ ดูดวง
เอาต่างประเทศนี่จังไดได้เดินทางไปบ่อาจารย์
ลูกค้าอยู่ต่างประเทศก็หลายอยู่หืม
ต่างประเทศนี่ได้เดินทางไปบ่ครับ
บริเดินทางไปอยู่บ้านเฮาอยู่เมืองนนท์
โอ้ดูออนไลน์บ่อาจารย์
แล้วก็อ่า แล้วก็ดูข้างล่าง
โอ้เอ้า แล้วสมมติว่ามี FC แฟนช่องทั้งหลายนี่เพื่อนอยากดูดวงครับอาจารย์ผู้โด่งดังนี่เฮ็ดจังไดครับ อาจารย์ครับ
ก็เขียนวันเดือนปีเกิดกับเขา add ไลน์ได้ไลน์นี่เปิดไว้ตลอด
โอ้ add ทางใน
ไลน์เบอร์นั่นแหละเบอร์ที่บอกอะ
ครับผม
ศูนย์แปดสี่สองสามศูนย์ศูนย์สี่สามสอง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิลงเบอร์ให้ FC อยู่
นี่เข้าได้ปั๊บเลย อืม
เพราะว่าที่จริงแล้วตัวผมเองผมก็มักดูดวงอยู่นี่เพราะว่าผมมักเสี่ยงโชคนะ มักเสี่ยงโชคก็เลยมักดูดวงสินี่อ่าบัดนี้เลขเลข
ฟังเสียงคือยังคนฟังฟังเสียงคือยังคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย
เนี่ยเอาหูได้จังไหนผมเกิดวันอาทิตย์นี่นี่
อ่า
อาจารย์เอาอีหลีดิ
เสียงคนเกิดวันอาทิตย์ ถ้าหากอยู่ในหมู่คนจน ก็จะเป็นผู้นำของหมู่คนจน
ครับ
ต่อไปบั้นปลายชีวิตจะมั่งมีสีสุขมีอยู่มีกินเหลือกินเหลือใช้ประกันเขาบอก
โอ้สาธุครับอาจารย์ครับ
เกิดวันอาทิตย์เนี่ยแต่ว่าคนเกิดวันอาทิตย์ ให้คิดถึง คิดถึงมองมองไปให้ไกล
ครับ
ก้าวไปให้ไกล เดินไปให้ไกล
ครับ
ก้าวไปข้างหน้าก้าวไปสู่ความเจริญ
ครับ
ชีวิตต้องไปไขว่คว้าให้ได้เขาบอกว่าเราต้องไปให้ถึงดวงดาว
ครับผม
ฟังเสียงฟังนำเสียงแบบเป็นคนคล้ายๆว่า เหมือนเป็นข้าวคิริ้วห่อทอง ตอนนี้ลักษณะคำว่าคำจากก่อนจะออกมาเนี่ยผมคือว่าเป็นคนเริ่มมีอันจะกินไปแล้วแน่นบ่
เมื่อเช้าก็กินข้าวกับหมกไก่อยู่ครับ อาจารย์ครับ
เออ ดีดีดีกินข้าวกับหมกไก่
เอาเดี๋ยวอาจารย์ เอาที่เดี๋ยว
อ่า
ผมจะขออนุญาตเบอร์โทรอาจารย์ลงใต้คลิปได้บ่ครับ เพื่อมี FC เพิ่นอยากดูดวงหรือว่าในกรณีจังใดนี่
ลงเลยลงเลยเลยลงอนุญาตให้ลงเลย
โอ้ได้ครับได้บัดนี้มาเว้าเลี้ยงตัวเลขบัดนี้คันเว้าเลี้ยงดูดวง ผมสิดูซะดอกจักหน่อย
อืมอืม
เว้าเลี้ยงตัวเลขบัดนี้ ในส่วนตัวเลขอาจารย์นี่เป็นบนเป็นล่างบ่คือจังไดครับ เป็นเป็นให้ชุดบนชุดล่างจังซี่บ่ครับ
เป็น
แยกบ่
เครื่องบนเครื่องล่างเครื่องบนเครื่องล่าง
แยกบ่อาจารย์
บนก็ส่วนบนล่างก็ส่วนล่าง
โอ้
ข้างล่างวิ่งห้างวดนี้
นี่เขาเอิ้นว่าแยกอาจารย์ครับ โอ้คือแน่นอนแต่เนออาจารย์ เป็นทั้งหมอดู เป็นทั้งอาจารย์ให้เลขว่านี่แหมเอาอันบัดนี้ในส่วนเลขบนซะก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
อ่า บนได้ห้าแปดหก
ครับผม
เลขลักบ่ครับหาแปดหกหรือว่าจับใส่กันเลย
ห้าหกแปด อืม จับใจไปเลยเช็ดเรียบร้อยเฮ็ดไถ่ไปเลยสูตรไปเลยไม่ต้องใส่
จับคู่แล้วเรียบร้อยตัวนี้บ่อาจารย์
วิ่งหยังวิ่ง
จับให้เรียบร้อยเลยถ้าเรียนสองตัวก็หกแปดแปดหก
วิ่งหยังคะอาจารย์ บนวิ่งหยังคะ
บนวิ่งหก
บนวิ่งหกเอาเดี๋ยวเด้อเอาไปเที่ยวละช็อตเฮาก็ได้รบกวนเวลาอาจารย์จักเครื่องชั่วโมงสักกันสัมภาษณ์หนึ่ง
ตัวเดียวบ่จ้า
ตัวเดียว วิ่งหกลองแปด
วิ่งหกรองแปดเอาไงว่าตัวเด่นกับซีเมนหกนี่เนาะอาจารย์เนาะ
อ่า ตัวเด่นนี่หกแล้วก็เฮ็ดแล้วก็ทบทวนแล้วก็มีแปดหกหกแปดแค่นั้นเอง
ครับผม
เพิ่งเพิ่ง
ทั้งทั้งมีแปดหกหกแปด
หลักร้อยเอาห้าใส่
ครับผม
หลักร้อยเอาห้าใส่ เพราะว่าสูตรหลักร้อยนี่ได้ไม่จากพ่อตา ผู้วายชนไปแล้ว หลักร้อยนะ
ครับผม
หลักร้อยเพิ่นเข่าเพิ่นไปนี่จากก็หลายปีแล้วล่ะเพิ่นเคยฝากฝังหลักร้อยให้
ครับผม
หลักร้อยนี่มีตัวเดียวหลักร้อยห้าตัวเดียว
ครับผม
ศูนย์ดับเพิ่งเพิ่งศูนย์ไม่มาสิบหน่วย
สิบหน่วยศูนย์ไม่มา
โอเคศูนย์ไม่มา
ครับผม
ข้างล่างแลนหา
ข้างล่างแลนหา
ใจเย็นใจเย็น
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยว
วิ่งห้าไม่เหนื่อย
ใจเย็น
ครับผมใจเย็นครับอาจารย์ เดี๋ยวนี้เขียนน้ำประท่านเดี๋ยวนี้เมื่อวันที่เป็นงิก
อืม นับเงินหลายบ่คือวางสัน
บ่บ่แม่นนับเงินดอกอาจารย์ก็ความหมายนี่ล่ะกำลังเขียนนี่ล่ะกำลังเขียนนำอาจารย์เว้านี่ล่ะครับ
ล่างล่างวิ่งห้าป่ะตัวเดียวป่ะครับ
ล่างวิ่งห้า มีห้าหนึ่งห้าหกห้าสาม ตัวเต็งคือห้าหก
ครับ ตัวเต็งคือหาเอาเขียนตัวเต็งซะก่อนตัวนี้ซะก่อนหาหนึ่งแล้วก็หาหยังก็ครับอาจารย์ครับ
ห้าสามห้าหกห้าสาม
ห้าหก
ห้าหกแล้วก็ห้าสามตัวเต็งคือห้าหกเนาะอาจารย์เนาะ
ห้าสาม อ่าตัวเต็งห้าหก
ครับ
อืม
อ้าว
บาดนี้ก็มีหวยคนมาจากใต้ เป็นความบังเอิญก็ให้มา
อ่าก็ลองไป
มันมาตรงกัน เขาให้ห้าหกแปด
เอาไปวิเคราะห์เบื้องเนาะอาจารย์เนาะเพิ่นให้มาตัวใดอาจารย์
ห้าหกแปด
ห้าหกแปดเอ้ามันก็เข้าเลขอาจารย์แล้วตัวสนะขนาด
จังหวะ
มันเข้าเลขอาจารย์เลยบ่ต้องเขียน
เป็นความบังเอิญก็บ่จัก
เลข
เจ้า
แสดงว่าเลขบนนี่ให้แค่คู่เดียว ตัวเต็งคือตัวใดเลขบนน่ะ
ผู้เดียวหกแปดแปดหกถ้าสามตัวก็ห้าหกแปดห้าหกแปดห้าหกแปด
ให้หวยชุดเดียวดิสาม
ห้าแปด
เออก็ชุดเดียว
ตัว
ห้าหกแปดห้าแปดหกเลยเนาะครับเนาะ
ไง
อืม
โอ้ครับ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 อาจารย์ อันผมได้เบอร์โทรมานำจากผู้เคยดูดวงนำอาจารย์เพิ่นดูดวงแม่นแม่นว่าซั่นเออเพิ่นบัดนี้พอดีเพิ่นเป็น FC ช่องนะเพิ่นก็เลยบอกว่าไปสัมภาษณ์อาจารย์สมานทรัพย์เจริญในเปียงว่าซั่นเราให้เลขวันจับว่างต่อปีหนึ่งพลาดสองเทื่อว่าซั่นเพิ่นว่าผมก็เลยขอเบอร์โทรมีเบอร์โทรเพิ่นบ่ผมก็เลยโทรมารบกวนอาจารย์นี่ละเอ้าฟังแล้วบ่อาจารย์นี่
ยัง
บ่
คือว่างฟังพิจารณาคำเว้า
มานี่เบอร์โทรเดี๋ยวไป
ว่าคำเว้าที่เว้าเจรจาภาคที่จังได
ครับผมอะ
พอได้ยินเสียงแล้วก็โอเค
ครับผม
แสดงว่าต่อไปนี้มันจะดีขึ้นจะดีไปหน้า
ครับผมครับขอบคุณหลาย
อันนี้
ๆครับอาจารย์
เพราะว่า
รบกวนเบอร์โทรไป
ยามโทรมาเนี่ยก็โทรมายามพุทธการนิยมสองนางชื่นชมนิยมนักหนา จึงคิดถึงคุณแห่งพระราชา ยามนี้ยามสมมาตรนะครับครับตามตำรากันว่า
โอ้เป็นเป็นย่ามที่เหมาะสมบ่อาจารย์ที่ผมโทรไปนี่
ตำราพระรามเทพทรง อ่า เหมาะสม เหมาะสมเวลาโตมากพอดี
ครับผม
เขาบอกว่าย่ามสามกับย่ามสี่ปีนี้จอนมากเขาเรียกว่าปีย่ามสามย่ามสี่มันเป็นย่ามทรงไฟ
ครับ
แล้วก็โตโทมาวันอังคาร เป็นยามทรงไฟ
ครับ
ตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกาแต่แล้วดาวตัวนี้มันจะมาดี
ครับ อันบัดนี้ขออนุญาตเบอร์โทรนะครับอาจารย์ขออนุญาตเบอร์โทร FC เพิ่นคาเทียเพิ่นอยากดูดวงนำอาจารย์นะครับหรือว่าเพิ่นอยากโทรถามเลขเบอร์นะครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สองสาม
เดี๋ยวเด้ออาจารย์เด้อศูนย์แปดสี่ ศูนย์แปดสี่อะไรยังครับสองสาม
สองสาม สองสามแล้วก็ศูนย์สองตัว
แล้วก็ศูนย์สองตัวครับ
สี่สามสอง
มันคือสิหลายตัวแต่อาจารย์เน้องบัดนี่
สี่สามสองแม่นละสิบตัวไหม
เอากระเบอร์โทรนี่หนึ่งไหม
สี่สามสองศูนย์แปดสี่สองสามศูนย์ศูนย์สี่สามสอง
โอเค
โอ้เลขงามเลขงามครับอาจารย์เลขงามเลขโทรอาจารย์ก็งามคักคือกัน เลขก็ได้แล้ววันนี้สิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่เด้วันนี้อาจารย์ครับผมครับขอบคุณหลาย ๆ นะครับ
โอเค
ครับผมขอบคุณหลาย
คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง
ๆ ครับ ครับผม
ออกโลกผู้ใดได้หวยชุดนี้ไปก็ตั้งกินได้เลย
ฮะ
สั่งหยังกินเนาะบาดนี้
อยากกินอะไรสั่งไว้เลยว่าสั่ง
สั่งก๋วยเตี๋ยวถ่าเลย
สั่งกินได้รถเลยครับ
สั่งหยังล่ะสั่งหยังเลยสั่งหยังอาจารย์สั่งหยังกินน่ะ
มันเปิดแล้วว่าสั่ง สั่งกินได้ไหมอยากกินได้ยังได้ไหมสั่งกินได้เลย
สั่งกินได้เลย
เออ
ว่าแต่มีเงินใจายเขาตี
เออ
โอ้อาจารย์ก็เป็นคนตลกขบขันครับพี่น้องครับอ่ะอาจารย์ละรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่แหละครับขอบคุณหลาย ๆ ครับ
โอเค โอเค
ครับ